สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา test ระบบแล้วก็รีวิวการใช้งานของกล้องรุ่นนี้นะครับ เป็น Nikon Coolpix นะครับ เอส สามพันหนึ่ง นะครับ ก็สภาพ body โดยรวมถือว่ายังสวยอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ ไม่มีแตกหักใดๆนะครับ ก็จะมีนะครับแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตแท้ให้ไปนะครับ พร้อมกับ Memory Card นะครับ เอส ดี Card ขนาดสองจิกนะครับผม เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ วิธีการใส่แบตเขาก็จะมีบอกขั้วบวกลบอยู่ด้านในนะครับ ปิดฝาแบตล็อกได้แน่นสนิทดีนะครับ วิธีการเปิดกล้องคือกดตรงนี้นะครับ กล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ก็ เลนส์นะครับสวยใสนะครับ จอก็เห็นได้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆ การซูมเข้าซูมออกนั้นปกติดีนะครับ ไม่ติดขัดใดๆครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการถ่ายกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องจะจับโฟกัสให้แบบนี้นะครับ และกดย้ำไปทีหนึ่งนะครับ เป็นการถ่ายรูปนะครับ ถ้าเราจะตั้งค่าเปิดปิดแฟลชก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชไว้แล้วจะลองยิงแฟลชให้เพื่อนๆดูนะครับ แฟลชยิงติดปกตินะครับเพื่อนๆ แล้วก็ถือว่าชาร์จได้ไวอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น auto ไว้ให้นะครับ ส่วนถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดนะครับเพื่อนๆ กดคำว่าสกรีนนะครับผม เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอโหมดสกรีนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขวาไปนะครับ ก็จะมีพวกถ่ายรูปบุคคลนะครับ ตัวนี้จะถ่ายคนได้สวยเลยนะครับ แล้วก็มีถ่ายวิวทิวทัศน์นะครับ พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ถ่ายทะเลถ่ายตอนกลางคืนอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็เลือกใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ แท็บทางด้าน ซ้ายมือนะครับ ก็จะมีพวกโหมดต่างๆอีกนะครับ พวกถ่ายรอยยิ้มนะครับ พวกติดตามวัตถุอะไรประมาณนี้นะครับ และผมก็จะปรับเป็นโหมด auto ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆจะได้ใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะพามาดูที่โหมดถ่ายวิดีโอนะครับ เพื่อนๆกดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยนะครับ กล้องก็จะเริ่มบันทึกวิดีโอเลยนะครับ ในการบันทึกวิดีโอนะครับ เราสามารถซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะครับ เมื่อเราบันทึกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดที่ปุ่มสีแดงตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ปุ่มนี้จะใช้ดูรูปภาพนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปแล้วก็ดูรูปภาพได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปถ่ายเพิ่มเติมมาแล้วก็จะแนบรูปภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ากล้องรุ่นนี้นั้นได้รูปภาพประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายนะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับใน Instagram นะครับ หรือว่าในแอป Lemon แปด นะครับ พิมพ์ชื่อกล้องรุ่นนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเราจะกลับมาโหมดถ่ายรูปแตะที่ปุ่มหน้าชัตเตอร์เบาๆนะครับ ตอนนี้เป็นปุ่มเมนูนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ที่แถบด้านซ้ายมือนะครับ พวกวันที่เวลาภาษาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ใช้ลบรูปภาพนะครับ ตอนนี้เป็นบวกลบชดเชยแสง ตอนนี้เป็นเปิดปิดแฟลชนะครับ ด้านบนนะครับ ตอนนี้เป็นตั้งเวลาถ่ายแล้วก็ถ่ายมาโครนะครับผม กล้องตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ ให้ข้อมูลตรงไหนเร็วไปหรือว่าพูดไม่ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ